ธี่หยดในชีวิตจริงบอกเลยว่ายิ่งกว่าในหนังวันนี้ผมมาเป็นพี่ยักษ์ส่วนเพียวเป็นยศส่วนวานเป็นยอดรวมมันเป็นสามพี่น้องยักษ์ยอกซับเอ้ยเดี๋ยวไปดูแก๊งน้องสาวของผมกันบ้างดีกว่าเริ่มจากคนสุดท้องเลย
หนูชื่อยืดค่ะ
เฮ้ยยี่ไม่ใช่ยืด
ตอนนี้ยี่อยู่กับพี่แย้มค่ะ
นี่พี่สาวคนกลางของเราน้องแย้มได้นักแสดงตัวจริงจากธี่หยดมาเล่นด้วยเลยบอกเลยว่าเล่นสมจริงสุดๆส่วนเนี่ยพี่คนโตชื่อหยาดสวยเหมือนหลุดออกมาจากในละคร
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
ส่วนเนี่ยก็คือจ่าประพันธ์ของเรา
ดูเนื้อแท้เนื้อแท้
เท่าไหร่ครับ เฮ้ยอะไรของพี่เนี่ย
พระแท้พระแท้
เฮ้ย
เดี๋ยวนะนี่จ่าประพันธ์เวอร์ชันซีรีส์วายปะเนี่ยส่วนนั่นน่ะผียายช่วยอุ้ยเหมือนผียายช่วยกำลังไถ feed อยู่นะครับเขินกันเลยทีเดียว
ยี่ดูข้างหลังดิใครอะ
ส่วนเนี่ยกระปอบชุดดำของเรานะครับชอบโผล่แถวๆห้องน้ำและนี่ก็คือสิ่งที่น่ากลัวกับผีครับมันก็คือยุงนี่แหละครับกัดหมดไม่สนกายทิพย์กายหยาบอะไรทั้งนั้นไอผีในดงขโมดน่าจะเป็นไข้เลือดออกตุยกันหมดหลังจากถ่ายได้ไม่นานน้องยี่ก็เจ็บตัวเลยครับ
นี่ผีผี เจ็บไหม
เจ็บนิดเดียวค่ะ
น้องเนี่ยตั้งใจถ่ายงานมากไอพวกคอมเมนต์บูลลี่น้องเนี่ยผมเก็บไว้จัดการทีหลัง
ว่าไงครับพี่ยักษ์
ทำไมตาแดง
ส่วนไอวาน้อยเนี่ยก็เหมือนเดิมถ่ายไปแป๊บเดียวก็ง่วงละ stamina คนแก่จริงๆส่วนเนี่ยพี่ยศพอเจอออร่าน้องมิมไปเก็บทรงไม่อยู่เลย
เฮ้ยพี่ยศเก็บทรงหน่อยยศ
ฝากด้วยนะครับธี่หยด IRL คลิปนี้ผมและทีมงานตั้งใจกันทำสุดๆ บอกเลยว่าถอดมาจากต้นฉบับตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค 3 มารวมมันอยู่ใน SPD IRL ที่เดียว ดูแล้วเป็นไงคอมเมนต์กันด้วยนะครับ